สวัสดีครับ เรามาเจอกันใน part ที่ 2 นะครับสำหรับใน part 2เนี่ยผมจะมาแนะนำการใช้งาน Microsoft Teams เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็วันนี้มาแนะนำของใหม่ก็คือ Google for Education นะครับ ซึ่งในแพลตฟอร์ม 2 แพลตฟอร์มเนี่ยผมก็สมัครในนามของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 33 ของเรานะครับ เพื่อนำมาใช้ในการศึกษาของโรงเรียนเราให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ทั้ง Microsoft Teams แล้วก็ Google for Education นะครับ ในส่วนแรกนะครับที่ผมได้ทำการสมัครหรือว่าสร้าง e-mail ให้กับคุณครูแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะได้ e-mail ทั้งของ Microsoft แล้วก็ Google นะครับ คล้ายๆกัน ซึ่งของในส่วนของ Microsoft เนี่ยคุณครูก็จะได้ชื่อนะครับนำหน้าแล้วก็ตามด้วย @rpg33.ac.th นะครับ ส่วนรหัสผ่านเนี่ยก็จะเป็น 1234@rpg33.ac.th นะครับ ในฝั่งของ Google นะครับ ผมจะเติมตัว G เข้าไปให้นะครับ เพื่อให้เมลมีความแตกต่างกันนะครับ จะได้เวลาใช้เมลให้ส่งเมลมาหาคุณครูเนี่ย มันจะได้ไม่ส่งไปผิดที่นะครับ ผมก็เลยเติมขีดแล้วก็ตัว G เพิ่มเข้ามานะครับ หมายถึง G ก็หมายถึง Gmail นะครับ ครูก็จะได้เป็นชื่อของคุณครูแล้วก็ตามด้วยขีด G แล้วก็ @rpg33.ac.th นะครับ ซึ่งก็จะรหัสผ่านเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับ ก็จะเหมือนกัน การใช้งานนะครับ ผมก็จะแนะนำการใช้งานในส่วนแรกก่อนนะครับ คือในส่วนของ Microsoft Teams นะครับ ใน Microsoft Teams ให้คุณครูโหลดนะครับ โหลด Microsoft Teams มานะครับ โดยไปที่พิมพ์ Google นะครับว่า Microsoft Teams แล้วคุณครูก็เลือกดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดแอป Microsoft Teams สำหรับ Desktop และอุปกรณ์ต่างๆ คุณครูก็เลือกดาวน์โหลดสำหรับ Desktop นะครับ แล้วก็โหลดดาวน์โหลด Teams ลงไว้ในเครื่อง แล้วก็ดำเนินการติดตั้งได้เลยนะครับ พอคุณครูติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะได้ตัวโปรแกรมนะครับ อยู่ที่ Desktop นะครับ คือตัวโปรแกรม Microsoft Teams นะครับ ตัวโปรแกรมนี้ พอคุณครูติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ดับเบิลคลิกโปรแกรมขึ้นมานะครับ แล้วก็ในการใช้งานครั้งแรกเนี่ยทาง Microsoft Teams จะให้ล็อกอินด้วย e-mail นะครับของ Microsoft ก็ตาม e-mail ที่ผมได้สร้างให้นะครับ คุณครูก็กรอก e-mail เลยนะครับ เป็นชื่อคุณครู อย่างของผมขออนุญาตใช้ของผมนะครับ เป็นชื่อคุณครูตามด้วย at sign นะครับ เป็น @ ตามด้วยเว็บของโรงเรียนนะครับ rpg33.ac.th นะครับ แล้วเราก็ใส่ รหัสผ่านเข้าไปนะครับ เดี๋ยวรอมันล็อกอินสักครู่นะครับ รหัสผ่านก็เป็น 1234 @rpg33 นะครับ .ac.th อย่างของผมเนี่ยใน Microsoft Teams มันเคยเข้าไปแล้ว มันก็เลยไม่ถามรหัสผ่านนะครับ เพราะว่าผมให้มันจำรหัสผ่านไว้ที่เครื่องนี้เลยนะครับ พอคุณครูเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีหน้าตาลักษณะเป็น Microsoft Teams เหมือนของผมนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยได้สร้างกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มที่ชื่อว่าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 33 ไว้นะครับ ในกลุ่มเนี่ยผมก็จะดึงชื่อคุณครูเข้ามาไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีคุณครูทุกคนอยู่ในกลุ่มนี้ คุณครูก็สามารถคลิกไปในกลุ่มนะครับ แล้วก็คลิกที่จุด 3 จุดนะครับ ด้านบนเพื่อดูสมาชิกในกลุ่มได้นะครับ คุณครูสามารถคลิกได้ที่ตรงนี้นะครับ เพิ่มเติม เป็นจุด 3 จุด พอคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเลือกในส่วนแรกก็คือ ข้อมูลสมาชิกนะครับ คุณครูเข้าไปก็จะเห็นว่า มีสมาชิกตอนนี้มีอยู่ 80 คนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือสมาชิกที่อยู่ใน Microsoft Teams ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมได้สร้าง e-mail ของ Office ให้นะครับ ก็จะมีคุณครูอยู่ ทั้งหมดที่อยู่ในนี้นะครับ จะสังเกตว่าคุณครูบางท่านจะเป็นเห็นมีรูปบางท่านเป็นตัวอักษรนะครับ ถ้าคุณครูต้องการจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของคุณครูนะครับให้เหมือนที่ ของคุณครูพนิดาของคุณครูเอกนะครับ ของครูไพทวีธรรมเนี่ยนะครับ ให้คุณครูไปคลิก ที่โปรไฟล์นะครับ รูปโปรไฟล์ข้างบน นะครับ ที่อยู่มุมบนขวาของโปรแกรมตัวนี้นะครับ ในส่วนของข้างบนมุมขวา พอคลิกแล้วนะครับ คุณครูก็เอาเมาส์มาชี้ที่รูปจะเป็นรูปกล้อง ให้คุณครู add รูปตัวเองเข้ามาได้นะครับ ก็จะสามารถ นะฮะก็อัปโหลดภาพเข้ามานะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้แล้วนะครับ พอเปลี่ยนแล้วก็บันทึกเลือกแล้วก็บันทึกก็จะมีรูปขึ้นเหมือนของครูเอกเนี่ยเป็นต้นนะครับ อันนี้คือสมาชิก จะสังเกตเห็นว่าถ้ามีสมาชิก คนไหน on อยู่นะครับ อย่างตอนนี้มีคุณครูไพทวี on อยู่ คุณครูก็สามารถคลิกไปที่ครูคนนี้แล้วก็ทำการโทรหาหรือวิดีโอคอลได้เหมือนไลน์เลยนะครับ สามารถกดโทรหาได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นนะครับว่าโทรหาเป็นต้นนะครับ ถ้าเสร็จสิ้นการโทรแล้วก็กดออก นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้การเป็นโทรรายบุคคลนะครับ แต่ในกรณีที่โรงเรียนนะครับ หรือว่าเราจะจัดอบรมภูมิธรรมทุกวันพุธเนี่ยนะครับ ก็จะใช้วิธีการส่งลิงก์เข้าไปใน LINE นะครับ ผมก็ <laughs> ครูไพทวีโทรกลับมาแล้วนะครับ ยังไม่ได้รับนะครูไพทวีเอาไว้ก่อนนะครับ ผมก็จะสร้างลิงก์นะครับ ครูคลิกลิงก์ปุ๊บนะครับ มันก็จะเด้ง Microsoft Teams ขึ้นมา ครูก็กดเข้าระบบได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรสำหรับการใช้ Microsoft Teams เบื้องต้นนะครับ โอเคนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ วันละนิดละหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรียนรู้พร้อมกันเรื่อยๆนะครับ เราไม่ต้องล็อกเอาท์ออกจากโปรแกรมนะครับ ให้คุณครูปิดได้เลยนะครับ ต่อไปในส่วนของที่ผมจะแนะนำเพิ่มเติมในวันนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของ Google Workspace นะครับ for Education ที่ผมได้สมัครเพิ่มเติมไป ก็จะมีสิทธิพิเศษเพิ่มมาอีกนะครับสำหรับคุณครู ซึ่งผมได้ทำการสร้าง e-mail ให้กับคุณครูแล้วนะครับ ก็จะสังเกตว่าเมลของคุณครูเนี่ยก็จะเป็นรายชื่อแล้วก็เติมต่อท้ายด้วยขีด G นะครับขีด G ให้กับคุณครู แล้วก็รหัสเป็นรหัสผ่านเหมือนเดิมนะครับ รหัสผ่านเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่คุณครูได้เพิ่มเติมมานะครับ ถ้าเป็นของ Microsoft เนี่ยก็จะได้ในส่วนของ OneDrive นะครับ OneDrive เนี่ยก็จะสามารถตอนนี้ที่เราสมัครในนามของเรียนจะเก็บข้อมูลได้1เทราไบต์นะครับ ก็ซึ่งเยอะเหมือนกันนะครับ เราจะทำงานบน Office นะครับ 365 แล้วมันก็จะลิงก์มาเก็บใน OneDrive ให้เรา ส่วนใน Google Drive เนี่ยล่าสุดนะครับก็จะได้ประมาณ5เทราไบต์นะครับ หรือ 5,000 จิกนะครับ ซึ่งเยอะกว่ามากเลยนะครับ หรือบางทีอาจจะเป็น Unlimited เลยนะครับ เราก็ยังไม่รู้แต่ตอนนี้เราใช้ให้เต็ม5เทราไบต์ก่อนนะครับ ซึ่ง5เทราไบต์เนี่ยก็จะใช้เต็มเนาะคงต้องใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ เก็บข้อมูลได้เยอะมากนะครับ การใช้งานนะครับในส่วนของ Gmail ที่ผมสร้างให้เนี่ยก็จะเหมือนกับ Gmail ทั่วๆไปนะครับ เหมือนกับ Gmail ทั่วๆไปใช้ไม่ยากเลย ก็คือให้คุณครูเข้าที่ Google นะครับ แล้วก็เข้าเมลปกติของเรานะครับเดี๋ยวเรามาลองเข้ากันเลยนะครับ เราก็จะเข้าในส่วนของ Google นะครับ ก็เข้าเว็บไซต์ google.com ปกตินะครับ แล้วคุณครูก็เข้าที่ล็อกอินธรรมดานะครับ ผมขออนุญาตล็อกเอาท์ของผมออกก่อนนะครับ เนี่ยครับพออยู่ในหน้า Google เนี่ยเราก็จะมีหน้าปกติที่ยังไม่มีการผ่านการล็อกอินเข้าสู่ระบบเลยนะครับ ก็ให้คุณครู มาที่ลงชื่อเข้าสู่ระบบนะครับ ตรงนี้เลย ลงชื่อเข้าสู่ระบบ แล้วก็ทำการกรอกบัญชีนะครับ ที่ผมได้สร้างให้ ก็จะเป็นชื่อของคุณครู นะครับของผมก็เป็นชื่อผมนะครับขีด G นะครับ แล้วก็ @rpg33.ac.th นะครับ ของผมนี้เป็น Gmail Admin นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ใช้ตัวอย่างของครูไพทวีนะครับ ขีด G นะครับ ก็กดถัดไปนะครับ ครูไพทวีใช้ชื่ออะไร ครูไพทวี PHAI นะครับ PHAI ของครูไพทวีนะครับ มันก็จะเข้ามาได้ รหัสก็เป็น 1234 นะครับ @rpg33.ac.th นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นรหัส 1234 พอเข้าไปครั้งแรกแล้วเนี่ยนะครับ มันจะให้คุณครู เปลี่ยน รหัสผ่านนะครับ คุณครูก็เปลี่ยนรหัสผ่านได้เลยนะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านได้เลย เสร็จแล้วนะครับ ในบัญชีของคุณครูเนี่ยให้มาคลิกที่ พอลงชื่อเข้าใช้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ให้คุณครูมาคลิกที่ ตรงแอปเพิ่มเติมนะครับ ที่เป็นจุดทั้งหมด 9 จุดตรงนี้นะครับ คลิกไปแล้วเนี่ยคุณครูก็มาที่บัญชี Google ของคุณครูก็ทำการเปลี่ยน นะครับ สามารถเปลี่ยนรูปได้ เปลี่ยนชื่อจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ก็จะเห็นในส่วนของ จัดการข้อมูลและความเป็นส่วนตัวนะครับ คุณครูก็เข้าไปจัดการได้เลย ก็ทำการแก้ไขโปรไฟล์นะครับ ในส่วนของโปรไฟล์ เนี่ยครับก็สามารถกดแก้ไขชื่อเพิ่มรูปภาพนะครับ เพิ่มรูปภาพได้เลย เพิ่มรูปภาพโปรไฟล์นะครับ คุณครูก็เปลี่ยนจากตัว P เนี่ยเป็นรูปชื่อของคุณครูได้นะครับ ในส่วนอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ที่สำคัญก็คือการใช้งาน Drive นะครับ ส่วนใหญ่คุณครูจะใช้ Google Drive บ่อยอยู่แล้วนะครับ ก็ ไม่น่าจะยากนะครับ ก็คลิกที่เดิมนะครับ ก็คือในส่วนของแอปเพิ่มเติมนะครับ การใช้งานเราจะสามารถใช้งานได้มากกว่า Google ธรรมดา เพราะเราเป็นสถานศึกษานะครับ สามารถใช้ แอปทั้งหมดของ Google ได้เลยนะครับ ตั้งแต่ Drive Classroom นะครับชีตเอกสารทุกอย่างนะ Google Meet ก็ใช้ได้นะครับ ทุกอย่างที่ปรากฏอยู่ในนี้สามารถใช้ได้เลยนะครับ สร้างเป็นห้องเรียนโดยใช้ Google Classroom ก็ได้ ในส่วนสำคัญก็คือในส่วนของ Drive นะครับ คลิกไปที่ Google Drive แล้วเนี่ยนะครับ ใน Drive ของคุณครู คุณครูสามารถ คลิกขวาแล้วก็ New Folder จัดเป็นไฟล์ งานของคุณครูได้นะครับ แล้วก็อัปโหลดไฟล์เข้ามาเก็บไว้ นะครับ ใน Drive ของคุณครู ซึ่ง ที่สำคัญคือตรงนี้ครับ พื้นที่เก็บข้อมูลเห็นไหมครับ พื้นที่เก็บข้อมูลจะไม่มี limit ให้คุณครูเลยนะครับ มันจะไม่ได้บอกว่า พื้นที่ กี่กิกแล้วใช้ไปกี่กิกเหลือกี่กิกจะไม่แสดง แสดงว่าข้อพื้นที่ในเก็บข้อมูลเนี่ยได้เยอะมากนะครับ อาจจะเป็น unlimited เลยก็ได้นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยมันสามารถรองรับไฟล์5จิก5เทราไบต์ได้นะครับ ในการอัปโหลดขึ้นมา อันนี้ก็เป็นการใช้งานใน 2 ส่วนนะครับ เบื้องต้นนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำให้กับ คุณครูในวันนี้นะครับ คือในส่วนของ Drive ของ OneDrive แล้วก็ Google Drive นั่นเองนะครับ หากคุณครู สงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถไลน์มาถามผมก็ได้โดยตรงนะครับ ถ้ามีอะไรดีๆอีกนะครับ ผมจะมาแนะนำคุณครูเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการศึกษานะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ